ครับหลังจากที่ปล่อยให้พี่น้องได้หาปลาไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ แมคโครก็ได้ลงเคลียร์ สวะน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นวัชพืชนะครับเคลียร์ลิงให้น้ำไหลสะดวกนะครับ น้ำบกลงปลาก็จะได้หาง่ายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องกำลังหลั่งไหลมานะครับสำหรับคนที่ มักการลงปลาเนาะพี่น้องหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับ หนองสะเทศบาล ภูเวียงครับบัตรราคา100 บาท หาได้ฮอด4 โมงแลงนะครับ 16 นาฬิกา ผู้ใดหลายก็หลายครับพี่น้องครับได้ขายผู้ละพันสองพันแล้ว ปลาบึกปลานิ่นปลาคอนะครับ ใส่ สวยใส่โบนะพี่น้องเนาะนะครับช่วงนี้แมคโครกำลัง ทำการขุดลอกนะครับให้น้ำไหลไป เพื่อที่จะสะดวกต่อการจับปลานะครับ